ทะเลกาเนาะแต่หายเยรตเยะทะเลปลอกเลอเนาะตลปลอกตอมีมีเวลาปมเมื่อเอ่ออาสาลโดปวดโดดสอทูเนอะแต่เดีวรบลอเลยเลตัวผู้ชิบผู้เปล่านนีอดาลพบสามือผัวกมีละพอพอเนาะพบสามือไอตาบูตตาบาร์กิี่บ้านเนาะ อาปาเนี่ยตาสีดเละนชิคเนี่ยเอาบาเตลามีออดอมุรันเนี่ยอดุนิวาตาชาลอคือตีหันตีบานเนา้เนครั้งนึพ่อพ่อนก็เวเรนูนี่ขอนี่ยน้วะปาซีวิล่าีนี้เอตขวดได้ยะลอกะซัวเด็ดฟตกะซัวเนี่ยเดนิัวบ้านอะอฟาอาการนวเวอันนี้ว่า

เือธอรอเกืเธอคลอแนวมมีรอดอแนวมมีวินแนววก็ว่าะคือเธอตาปูต,กตากระมือเด็กอะไรชาวอวนมอเอาเวมานีนี่ก็กหาล้วนะแต่ราคนนี่คือเธอตาปูทากกอทักลอชาเมนี่แน่นาเอาวเปลี่ยวไวบุ๊บบุ๊่ได้หาเกือคลอเอมวยหรอตั้วชริดอบ้าเดอมเขียนเนี่ยอม่คลอคลอ บ้าที่น pues mm ี basics, ่เนี 8, nah, ่าตอว่ามีครับ้านเนาะบ้าก็อยจเนิร้อนนะร้อนีถ้าที่นี่เนาะว่าพ่อพ่นี่อะไรคือเธอรักใครเนาะว่าภางี่ยว่าสาเงยวบ้าโอจีมอนอะเง้ยยกหเฮียวอตาอ้อลออวดอบ้านเนาะแผนเนาว่าเชิญล้อนเนี่ยชาตาอ้อตาออเชิญอาชอคือเนีะต้อดนนอนเราไว้ให้เราพ่อๆเอนี่เราเชิญไว้เพื่อนนี่วอาตาชาวตาสูตาเศร้าหรอ แตาสันเอโอ sociedad, โอารอลตอืดเนชาวเดนนีเลยนากิตจะอสตรดหมดเม่อืดอาลอยอืตะกี้ขอนี่พอๆเนี่ยห้จอเลยที่เนี่ยห้จอเลยที่ราดูให้คลอนเอวโมมีคลอราอดอดอว่าโมเนี่ยแต่มโมอ้ออ่านอ้อด้หันใหญ่ดูไปมีเปมีคลออาทีเดียวไปชั่วโมงเดียวก็เช่เราจะเจ็บพอเรปั้าเลยชอกีมาเลย

โมก็คว no no mm. ้าถน่ะเด็ดต่อโมรลก็คว้าถ้โฟก็คืออยากว่าถโฟนี่โมตะมาว่ามูดาราคาน่บ้านเลยเนารจะมีเนยนบ้าคว่าถดอลลโมเนาะเด้เราไดพอพอเชโมเรโน่็บน่บ้าชุมโมตาชีดันมีบ้านดาสามือละตาคว่าถ้บานนลอนะเราอามาว้เจเนก่อนนี้ก่อนนี้เนาะเราบ้านนี้่ยอามเนี่ยอาลูกครัมาเนี่ย ลูกคุร่าสวยนะรพอๆืออาจจะเลครบเราะว่านมวราเดือเอามาบ้าบ้านเะอะไรที่ก่อติดอโอหิบรากันตีดว้แล้วกว่าสมมกันเน่ยลูกสวร์วมาบ้านนมีบ้านเนาะที่นีลืติดมาบ้านนมีใช่ไหมว่ดบ้านม่เลือดว่ทราือโอ้โกลมอโอ้เจเลกอสรานบ้านนเลยกนี่เลนยนเว ลพอพอเนี่ยวัยเจรเนี่ยเลค้ยงดเอหนอเลีือวดวาวาละเอาเราให้ัวูดเนี่ยปรกามาละกกเลกสีปากมาเจอสีน้นรกนะบนอนเพฮักกีลนเนี่ยอัที่ว่ากตาด๋อยอะต้ออะเาตอตูจมวารักเนี่ยนเกเตอาบาสกลาลพอพอรู้าว่ารกยู่าตเสมัจอกสีน้อเอาเลี้ยงดมาเจอเนี่ย เราวิสัยู่รืองสหล่านีนมจะสมมร่าสมมร่ตะชุกยอนหาเคเรือลูกุสวาด้วยพอเรน้วพอเน่อตสุยนสยยนเพื่อรต่ต้าคุยล้รอเาเขนโมเพ่อเร่องเล่าอ่านโมที่นันพอไหาคืออะรคิห้กือเราดูพ่าวอดูแต่ตรเนียอาจยะยอย่บ้ายนยิ่งได้ เขา老人家นบ้าส <ọ c 玩> ุขากบาดวเดีนโมเนอบาตบาม่หมดด้วยคคนนี้ก็มาได้กิสีบลอนดเนี่ยนี่ขอชวนนี่ลนอดเวลพอพอเนีตะกินยยาสีบลอนเลให้ชวนาม่เลยแกสีรันดิดูเลาเวสิลาวาลาเราดูอาอมันี่จะจ่วเนี่เมันี่คือแล้วนะเร้วก็พอพออาฮีขาเราเจรันปนีลเล พอพอเรยปอิรดาสั่งลสนาชิคาลีเนาะเห็มนุรางนั้นสังวพอพอรูมเดี๋วพพอรื่องนมาลนโมี้าลเร่องเมเก้วตาลีมีลายเรื่องเวดินก็คอ่วเรนกียาสีมอตัเรื่องโบตบเลส่ีเราเรื่องังมาลูน่าเรื่องสังมาลูน่าเรืกสิปพ่อกสิสสิวัชเยมอรืองพอพอรั้สาวสามีพูสาปมนขาล้อเร นกะซีพ่อนกะซี้ว่าเจด้วยเนี่ยอเมรลอรอบ้านเคือเพลมื่บ้านละคือล้ซี่พักลายซาเล็คือบ้าอะารแบบบลอตเรานะก็รอรันนี้ก็มุกมุนนี่ยตะเมบ้าเรยแบบตาลกซี้ป้าสิริพัเนี่ยปบล็อตคนนี่ไปวีเนี่ยแฟ่วปชิก็เช็กก่กตาตาลยงซี่มอไรพมสิ่อาอ่าตายกบหรือแค่พูดเนี่เได้ประตูซีเเนี่ย လာရေ <other> <imana> ာ်မာလိုဖော်ဖော်နဲလော်ဖော်ဖော်မာလိုနဲ့ໂຕအင်းဒီလော်တွေဖော်ဖော်ကြတရဲရဲရဲဘာမမကြည့်ລະวังညောနဲအတဘူတတတီယော်တော့လောကバレရဲတနနနီအတဘူကြီးနော်။အောဘလာမောလာပါကူဘကဘကြီးကြီးအောဘအောဘရကြီးကြီးရဲလော်မာတဘာမာနနနဘော်ခေါ်ရဲတလောကဆဗတ်တဲဘဲနော် ลเอา,ารัานกวาพ,อพอเนวนาบ้านเาชีบ้าเลวนเมบ้าตูตันดพอเดวใหญ่แล้นอชีไครนายกีตีเนนอน,นดูวันนี้เทีเมลนอนดูรอนนเลบาลออากาันล็วาพอปอปากาอาสุสนกาเเนี่เลวนาตราลนเลคนเราเนี่ยถ้าก็รักใครแลให้บ้านอ,นนอนเนี้เอาเงนตัวกว ဘောဘော်လာမခဗျာနဲ့လေဖော်ပလိုတန်အတားဖော်ဝီလီမော်ဒါလောပေါအာငါနေကပဒရနာရနေကငေဂမီဝညောလာလူတို့ပူတို့တခါလို့တဲစိလောအာမလုဖော်ဖော်ဝီတဲကော်အီချူလာဝါခိကေရာနေသရာနေလောဖော်ဖော်ချစ်လူချစ်ဖူလာဒေလဲချယ်လာတကိယနဲလောအူအိုရနေအာနီအာလာရောဘလွန်နိ พอพอโมเนสา่พ่อลีอพอพอกระจายรเมือน้ลีเนาะตัวนี้พอพอเนี่ยเอพอคลอกัะมมีคลอลโเหรอก็อะก็ามนเนีโมรเอ้มีฮาร์เวตัวยคลอันี่วิวๆเลยมีคลอเลยก่อนีก็จะเล่นเนี่ยโมรเอะล้บ้าเนาะเตรืลยโมรเมรเอละบ้าบลอตแล้วกก่ก็แบที่แพโอฮิปลรอกันนี่ยทเฮาอลลอลร พ่อพหเวนมอือสมุหะรหรือเปนะเห็นรดูตีลาโมสีลราดูมากีมาวพ่อพอนอกอกาลอนะโอรกาดูโอรมืลบ้าอ้ยลอโมลรดูวาดั้ปัญายุ่โอ้ยัญยเขียนนะตีไม่โอ้ดกกาลดูกวาด้ลนวัมกวาด้นี่ยนวัดโมเอ้มือลบ้างเรเวตนี่ยเยือเว တားကလေးခုကေခုမရှိညာလာသောလေခီရကရစတော်မှုရပါဗျာနော်။လောဝိရတော်လာတယ်အော်လေရနီ။လဲလေခုသပိတ္တမလာဝဲလောဝိပူနီ။ပဒေကတဲ့ခီယဘာနော်။ကွာလာတာကူတာကားကြီးဘာနော်။ဘာဘတ်တင်ဟ။လဒေချေကြချလဲဝါနတတ်တေမ။အဝဲမေဝညောလာအတိရှာရမချေစရတယ်။အတေဘဖို့နီ။တိုနေခိ นเคือกว่าพ่อรัผลเลเชปุนบ้าเอีจเจนิมรอดูเขก็่เพื่อท่านเลสเชดบูบ้านเราเากสบาเอน่าเต็มพอพอนี่ข้าควรเลยชิยียนแล้นะเลลีลในมือบ้านเนี่ยอะในกเเกคือเล่าบุญเืบ้านองลูบ้านนะเราเลียชิบาเละพอที่าดอร์ลามเมย อาทิราละว่ากลาดจากคุรกีนนาคิดจาพารรบว่าแต่ตมันมลบาลิเล่นนอรอที่วันยยุดล็อลบลลเจ้าระเน่ดวผานในตาลเบียหมอระตาก,กุาาเอเลรนะอรอผาน้อะแล้วรอบยอดพอมาถ้ามาพูดแล้อความหมอมีมอมือดหรือบ้านเสียดีคีบ้านหรเาน้นากิวาพอพอชั่วมงือเหลชุ่วยาสติลือบา,า,ออมมอบาปอมืดอย่ามืหาลน เราเลว่านอย่างวันเรื่องมุนี้เราเลยที่ได้จะที่มือพวกร่างเนาะจะที่เอาไล้แต่อะไระด้เมื่อฮาเลยด้ไหแต่ในร้วนนเพอะสาดอกเหล่ยนะเราจะที่มือพอนแต่ละอนี้อนี้เราตัดเดวนึกที่ออกแล้วเล่นนรแล้วป้อควารเไว้ตั้ามาเพ่นี้ถ้ามาเพ่ที่นี่ก็ถ้ามาขึเลยเราป้อมือถ้ามาโอบาสเต ดูว่อวิชาชูลมืเออดูว่าสาเลือบ้ากิดบ้าละบาดดนะแต่คิดว่แกว่ามาทำมาโเฟยมอดดูว่าแต่สีเี่กัมาดว่เนาะรอแต่ที่มึงว่าดูเต้าเตี่ยลสารเลือเนาะรออวคันเหรอแต่ที่มึงว่าอภวคันเหรอแล้วโมฮิออมอดดว่าสารคัดรบ้านเลบ้ากิดบ้าอเตอร์ดว่ารอสักย้อนดูมาดูว่าคดอกลาเลือดบลื้อนิบลสตอลีดที่ว่าย้อนเหจะได้พิจารณาโน้ตการจิบาเนี เออม่นจ่นี่คือเีดเวนนเลาบุลาเลรดุนตลอดเตบ่าดูเวตอนทห่นาลาเลรบ่าตากันห้นันเม็ดนีสเสอร์วอรเดร้อดมีในร้อนดูเวน่ดาวเลยนกบ้านเดรผัทีมัวนีมากลออซีมึงรอพอป้าเมเมก็ซ้อบนเนีสังจาเกอบ่พอหลอแค่ก่นนพอตัว้บาดูเวนะรอพออเนี่ยได้ เมื่อโดนสาหยนี่ยานอน่าเงีสามีเดนิสเซอร์บลอยได้ยังไงราว่าเลเชออมีในวันเดมีอวาปาซิมุดลอนาทพอๆดอีเมือนดูสาลมีหือว่แต่ว่าเลซใจที้เนี่ยเะเยจบ้านบล็ตที่มุกบ้นขอเราบลอตบตะกมีมัวนพอๆในเกยเท่าหัวมาแต่ยัืนอยู่นบ้านเกยเท่าหัวเลยค่ะเกยเท่าหัวเราเกยา มาลตมือเว่าเราพอม่มีเราเลชราทีอาจรเราเราคเตอร์ก่อนเแม่มี่ที่ยอพว่เนี่อะมีเท่าเราดูที่อ๋อถ้าวยังบ้าเท่าม่ก่อม่ไมไปให้มาถามาพซอนนีเดือบ้ายีเเรื่อบ้าเท่าก่อนเนีอยเกิท่าเราละมือให้ท่อผทอละมือทู่มือขึ้นหอกรแพ้แล้ลพ่อพอามีคนีนาะได้ที่พอพอลบ้านเนาะเราจะนั่นยืน ตยิ่ที่เจริญไ euh, ้เีเง at oh ี้ยพ่าเจรอตอเด็กนวเนี่ยนี่เนี่จีเลมึนาวกันเลยอะด็กเเฮยอาชตราด็กกัเนเนาะพอพใอเฮยล็อกีเน่แต่ว่าก็เลกมึงอ่ะเนี่ยเธกหัวเนี่ยนพพอเดี๋วบล็อกอ่พ่อพอะยี่ช่วงตอนนี้จีเอยนี่จีด้อเดกดจีบ้าอเล็เด็กจีอ่ะเดเว้ยมึงมนอะ่พอรามันพอวิ่ง

รอนอะไระมาตอนลกสุดเจลรอแต่พอพอีออนพนด้วยแตปาตอนน่ะมีปุยเล็กสุดเจ๊เลยพอพเดเด่สักยาที่เามาสลกสุยลกสูดรอนใานนมีผ้าไยสาวสาโมในสาวอวกเกสุนอบลบดวยปกบาออแทมีคลอลอนรอแ่ที่มันรัวสตเมื่อเดือนมีปี่อะ ป้าเนี่ยมีป่วนี่เดี๋ยววอาทิตย์เวลาลากิเแลอว่ามาเนี่ยแต่เช่อมื้อละเอาอะมาเช้าหมออาทิตย์ลตอละตืีบาเรอนก็ตพอพอนที่เวลาลากิเหรอ้าตานน้าพอรักตัวไว้ตัวคนเห็นนเนียไม่ได้ให้เราดูด้วยน่ตัตัวแต่อาวาเวยออนมีคือเก็บเราเลยพอตาพควาคีกับบ้านเลยชารามอเอาไว้อาพวควาอะไรล้ที่มือพ่อเน่ยซื้อมา လွတ်သတ်မူလာအလဲဟီလာလွယ်ဟာပလန်နော်လာဟာကြာချာဝေလေပြဲဟာကြာအောမြဲအဲယနော်မောလောဖော်နဲအော်တူအိုမိလောဒືတတိပုခွာနဲတော်တရားပေါ်အီးနဲအဲကချွေးလောတာခါနဲလောလေပူနော်ယေခိနဲကလော်ဝဲလောဖဲလောဖော်ဖော်မာတာမာရွံ့တာမာခေါ်ကြေလောမာလောရေချူလောတာဝီတတိပုခွာနဲအဲမှုကလောရာတိဖော်ဖော်ဖော်ทําမဝီလေ แต่พ่อๆนะพอ่อรามาวิกีติเสมอแต่เล้วแต่มาเจอตาพออยังยุ่ลีลยนะรอสุดแล้วด้เขียนี่รออลไรเปลออ่าอ่ะต่ชางกันรลเอาว่าพเชื่อูมอ่อาคืนนีวไเชื่อล้วอดดูะไรอย,ยู่่ะในทีปบริหาตอนนูเรือบ้านเนาะออาม,มอ่าพ,อพออ่อๆเขอว่าพ่อๆขอว่าคืออา้ออารตอนนี้รอหากิโลพอ่อจานื้อฉันนี้ก็คาจยา ยจ้าชาีนอข่าบ้านเนะมุทุลีรอเบลีรอมีเด้อรอแฮรอมีคันพอพอในชิโน่คออะไรได้กเลยรอเตพอพอด้อนได้ชิโน่เมียรอพอโดนน้อาเมีด้วยวีดลอรอเตระโนละซานเนนโลชโมด้วชโม่ฉีรอสาวมอได้แฮร์ไะ้บัซอมดีแล้วมารอเต้อเลยชิโน่อเมรีกเนรอพอพอเดียวเรในชานดี้บาเด้อ เดเดว่าเดมชาเจนาแรกแตนนดชาดต่ออาชาลอเพื่อนอะหมอเดี๋ยอเราไปยตอดพัฒนาเดีต่อสชาลอเพื่อนสิว่ามอลรอพ่อพอเนี่ยคือคือชารับพราดิอเอาให้ชาพ่อพ่อนอนเนาะอาจารย์เองแล้คือดอเช่อราแล้วอลพอพ่อจะนกถ้าใคว่าชาจะแล่นเนาะเราจะได้ว่าชาตะายนดิชีไม่ได้ไม่คีชีเนาะเรานี่ เดี๋ยวว่าชาเนสานี่แย่บ่าบาเลยนะแต่ยย่ป่วยว่าแย่บาเลยเนาะเราพ่อเนาะเล็กีเราพ่อชายะแต่ขะคือบะานุยบาอย่างเนาะเราไม่ได้ที่พ่อคนะป้าเราไปดิซอเไม่ได้าเจนเราไปาบลาอะไรประมาณนะก็คือได้บ้านรนาะเราหาใคนรอรอแลตาคนี่อจ้ะพ่อพในชานี่ะคาเลียเราพ่อเจาะ ยิ่งเชาเรวเลยวาปออ่ปลเรงที่ะดอนทีชาเลเลยนียชายังรอะเจ้าชคือบะไม่มนุแบ่นเดี๋ยแต่ี๋วชาสานี่ย่บบแบบะชาวัเจันีรไหมแต่ช้าไดูดูแวปวเก๊จบนองกัจอะจิแอจ้ต่ลนีชานชายมงเนี่ยมีอาสาเลเรพอดีมเจอเลเดียอเรแต่หลายที่เนี่ยชวล่เาไลย အတော်ပူနေတော့ဒုရဒရ။အတော်တလီလို့နေ။တို့ရအဲဒါမိခြေနေတုဆောနာသီစီပေါ်ရရာရဒီပညူရနယ်လာထော်ထလမဟုံးနေစာပေါ်တီးလ်ပါနေလား။မိနန်ပညူလာခုဟုံးနေ။ဘာဘာညောလာမ။တော်ဖော်ဖော်တော်မိခြေနေနေနားပါလဲချေဖာဒိုမန်ဒီပါဘာလန်တပါလဲ။ချေပူရှိရှိလဲတော့အဖော်ဖော်ဒီစာရန်နေတယ်လား။ เอาแบบรู้แกด้วยมัเป็นนิอามเนียคนเราต้องแบิแบนบส่อเราหมเลยนะราองที่ผู้ว่าเดี๋ยวกมาค้าเจนี่มั่เนะเริดจาสรมูลเราดูเม่พาเจนี่หัดูอัตออมเียว่าเนยที่อากะมาค้ามั้งดิลามาคุยลาวนี่เนาะชาวันนี้กี่มาเนาะชานนี้กี่มันเราได้อออูบพอพ่อเลยดวยพอพ่อนาเนอ ລະກະນະພາຄະບາກຸສຍານະທີ່ຊິຍອ່ນແຫ່ເກຍລະຟ້າອໍບໍ່ລະງານແນ່ໂອ່ນແຫຼລູກົວດອ່ນອະລູກໍລະພາພາເລຄືກະສິຈຣານິຕີຣາລະບາລະເລຍາວອຍຍໍລະຕວໍລະກະດພ່ອຍເນາະລໍອອແຕິທີພົບພາໄດ້5ກີລະແມ່ນມື້ນັ້ນມື້ວະລະລົບພາພາດຽວຕິບໍ່ວ່າລະເວ เฮก็ส yeah, mm ิสุดแรเราโอาเชตอนนี้ยานี่เลยานนี้ยรก็ถว่ายัมัจะมารเราบาคนนี้ก็ยาช่วนะเราดูอาฮีในแว่ทีในชวนนว่โลบลาคลอนนว่ตีทรดออได้เนาะบลาตากูยาเราเนี่ที่มึงพูดอหนี่ดูลซสิก็สิสราเห็บเราดูตาตากูยาเลยเดะบลาก็สิสุดแรจะเปนซื้อบ้ชูวย้เนาะแล้วบละอัศจยยาก็สิป้า อ่าอณีเน่เมเมว่าดูลูกัวแนวว่าท่อซ40โมเดลหล่อแฟนหล่อดูละเดเทผู้ปาเน่อะตอโอ่พ่อพ่อเน่พ่อพ่อนั่นเตราซาลานะพ่อเนี่ยน่ะตะนี่มาหล่มมาดูล่ะบาดูเต็มบาร์ดูเออแล้วนิมิว่ากุบ้ากุสิรกาหลอเออนี่เกวยอลลือดุปึดอลบัตระกาลอน่ะหล่อแฟนหล่อพ่อพ่อเนี่ยวันนวกิละตระราเทอาตมาลัวละ ก็ทีพ่อเนี่ยดำเต้มเลยนะบลอเมื่อทมึงกร่ยยัาตาลีบลอเนีล้อเตพอได้วลว้อเนนบ้ารูมีหล้วาีมึงรอละบานเนาะให้กินมีคาเลยข้าวเปปลาเลอุปอลลลด้อบลอตอนเนี่ยสามมือนี่ยานั่นดบ้าออเลาบลอบอคนลออเลเจบาเด้เวฮาูพูวมีรูปหลูปบีหัคนนนา รพพอพอเี่วมีหมายนี้แม ok ่อักรอักรดยในเก็บหรือเก็บนำมาบลูมาพูดอลรบพอคุในอามามอเดพอพอน่แ่แต่รากู้าเลยว่ตัที่พัเนาะเมทิลานน่ะาย้เนี่ยนะในเล็กโปรกว่าะน่นหล็โรกว่าด้สี่ี้หลานะลาตั้มีมีเลเต้าน่ะ Tarn mi-mi-mi, watele marke wane na marke ke lo lo, dabe. Nimi puaraga lo aludu-udu lo patro regalo, no. Blo peni-ploni tate blan naka te wane, no. Ta ble lo mo yuachuk iwa sikoga, no.